ยี่สิบแปด ตุลาคม วันฉลองอัครสาวก นักบุญซีมอนและนักบุญยูดาห์อัครสาวก พระเยซูเจ้าเลือกสานุศิษย์ให้อยู่กับพระองค์สิบสององค์ เพื่อรู้จักและเชื่อในพระองค์ และดูตัวอย่างชีวิตของพระองค์ แล้วเขาจะต้องไปประกาศข่าวดีทั่วโลก เราเองก็ได้รับเลือกให้เป็นศิษย์ของพระองค์ตามกระแสเรียก แต่เราก็มีหน้าที่ร่วมกันคือประกาศพระเยซูเจ้า และข่าวดีของพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสว่า ดูสิ เราได้สลักเจ้าไว้บนฝ่ามือของเรา จากอิสยาห์บทที่สี่สิบเก้าข้อที่สิบหก นักบุญเปาโลสำนึกเสมอว่า เราคริสตชนไม่ใช่คนต่างด้าวเท้าต่างแดน แต่เป็นเพื่อนร่วมชาติกับบรรดานักบุญ เป็นสมาชิกของครอบครัวพระเจ้า อยู่บนฐานมั่นคง คือบรรดาอัครสาวกและบรรดาประกาศก พระคริสตเจ้าเป็นศิลาหัวมุม นักบุญเปาโลเป็นนักธรรมทูตที่พระเยซูเจ้าและพระศาสนจักรภูมิใจมาก ท่านกล่าวว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศข่าวดีจาก บทพระวรสารนักบุญเปาโลอัครสาวก ถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง บทที่เก้าข้อที่สิบหก